ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Stillport นะครับ เป็นช่วงที่ เป็นช่วงที่เราจะมาสรุปนะ ผลการแข่งขันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปข้อดีๆนะ ในศึกทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์เอเชียคัดไปโอลิมปิกนะครับ ผมจะมารวมสิ่งดีๆที่ทีมชาติไทย ทำให้เรา และก็โค้ชอิสระเนี่ย ทำให้ทีมทำให้คนไทยมีความสุขในนัดแรกนะ คือเราจะผมจะมาพูดสถิตินี้นะครับ เพราะว่า มาพูดถึงสิ่งดีๆใน ทัวร์แชมป์ที่เราเพิ่งผ่านมานะครับ ว่าถึงแม้เราจะถึงแม้เราจะตกรอบนะ ถึงแม้เราจะชนะนัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตกรอบนี่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรา ได้ทำลายสถิติถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน สถิติหนึ่งนะที่ไทยเราทำได้ก็คือ เราไปชนะอิรักนะครับ ซึ่งอิรักเนี่ยเป็นแชมป์เก่าของรายการนี้นะ เขาได้เข้าโอลิมปิกนี่บ่อยมากๆ แล้วก็ไทยเราไปใช้ คือไทยเราไปชนะอิรักได้ถือว่ามันหักปากกาเซียนมากๆ แล้วก็ โค้ชนะครับ ที่พา ทีมชาติไทยเนี่ยชนะหรือทำลายถือหรือทำลายสถิติเนี่ย ในทีมที่เราไม่เคยชนะได้ในทีมที่เราเคยแพ้เคยอะไรมาเนี่ย โค้ชโค้ชอิสระเนี่ยติดหนึ่งในนั้นติดหนึ่งในนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร โค้ชนิชิโนะเนี่ยทำให้ทีมทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายในฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเหมือนกันนะ โค้ชนิชิโนะเนี่ยพาเราเข้ารอบแปดทีมนะครับ แต่ว่า ก็ตอนนั้นเนี่ยโค้ชนิชิโนะน่าจะได้ ได้ทำทั้งชุดใหญ่กับชุดเล็กไปพร้อมกันด้วยมันเลย แล้วก็มีโควิดโคอะไรเข้ามาด้วยมันทำให้การทำงานนี่ติดขัดนะ แต่ว่าโค้ชโค้ชอิสระนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ย ทำลายทำลายสถิติ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะ แล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไปคลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในคำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ หักปากกาเซียนนะครับ คือชนะอิรักนั่นเอง สองต่อศูนย์ แล้วก็ได้ใช้ตัวต่างชาตินะ ตัวลูกครึ่งจากเอราวัณกานิเย่ด้วยนะ ซึ่งทางสมาคมก็ไปประสานงานกับสโมสรนะ ทำให้เอราวัณเนี่ยได้เข้ามาติดทีมชาติไทยนะ แล้วก็มาลงเล่น ลงลงเล่นในแมตช์แรกเนี่ย ก็แอสซิสต์ให้กับวาลิชชูทองนะ เข้าไปยิงแล้วก็มีธีรศักดิ์เผยพิมายนะ ที่ยิงลูกที่โมงมงบอลนะ เอาชนะอิรักมาได้นะ เป็นการเล่นที่บอกเลยว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ดีมากๆนะ แต่ว่า ถึงแม้เราจะมาเสียอาการในสองนัดสุดท้ายก็ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแมตช์เนี้ยอย่างน้อยเราก็ได้สิ่งดีๆนะ จากโค้ชอิสระศรีทะโลนะ ได้มีความสุขเล็กๆในนัดแรกนะ ซึ่งการทีมทีมของเราเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราทำลายสถิติที่เราไม่เคยชนะอิรักเลยนะ ผมบอกเลยนะ ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย อิรักกินเราตลอดเลยนะ ในรุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีในในทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ย อิรักชนะเรารัวๆครับ แต่ว่าโค้ชอิสระเนี่ยมาทำลายทำลายสถิติ แล้วก็มีนักเตะนะ คนใหม่แล้วก็ทำการแอสซิสต์ในในนัดแรกนะที่ลงสนามนะ คือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ เปิดแอสซิสต์งัดบอลขึ้นมาเนี่ยแสดงถึง mission ของเอราวัณกานิเย่นะก็วาริชชูทองก็เข้ามาชาร์จหนึ่งๆนะ แล้วก็ลูกเปิดมุมจากมุมธงนะ วาริชชูทองเปิดมาก็ธีรศักดิ์เผยพิมายโหม่งบอลเข้าไปแล้วก็ทำให้ทีมไทยเราชนะอิรักนะ แล้วก็มีแท็กติกที่ดีงามมากๆจากโค้ชอิสระศรีทะโลนะ ทำให้เห็นถึงการประสานงานที่ดี แต่ว่าไปเสียอาการตอนเจอซาอุนี่แหละครับ ถ้าเราโดนซาอุยิงแค่หนึ่งลูกเนี่ย แล้วก็แพ้ไปหนึ่งศูนย์เนี่ย ก็ ก็ก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็จะตกรอบเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่า อิรักเนี่ยก็ดันไปฟอร์มดี ชนะซาอุเฉยเลยครับ คือแมตช์ สุดท้ายที่เราเจอทาจิเนี่ย เราต้องเสมอถ้าถ้าเราอยากเข้ารอบนะ เราต้องเสมอซาอุนะครับ แล้วก็ มาชนะทาจินะ ถึงจะเข้ารอบแบบสบายๆ แต่ว่าเรา ไปเสียอาการกับซาอุนะครับ โดนไปห้าเม็ดนะครับห้า ห้าต่อห้าโดนไปห้าเม็ดนะ ห้าต่อศูนย์แล้วก็ ทำให้ทีมไทยเสียอาการนะแล้วก็ไปโดนนาทีบาปของทาจิ แล้วก็ไปโดนนาทีบาปของทาจิตกรอบไปอีกนะครับ เป็นอะไรที่ บอกเลยว่าแฟนคลับอย่างผมเนี่ยเบิร์ดเวิร์กินครับ โอ้โหอึ้งเลยครับ เราเล่นแผนห้าสี่หนึ่งนะลุกเป็นสี่ห้าหนึ่งนะ ไม่ไหวครับ โอ้โห เป็นเล่นรับรอโดนซะแล้ว เจอทาจิเล่นรับ เจออิรักเล่นบุกนี่มันไม่รู้ยังไง แต่ว่า เจออิรักเนี่ยเราบุก เราบุกแล้วก็ยิงได้แล้วก็ถอยมาตั้งรับนะ คือมันเป็นแท็กติกที่ล้ำเลิศมากๆ คือมันเป็นแท็กติกที่สุดยอดนะ แมตช์เจออิรักเนี่ยมันมันไม่ใช่แท็กติกธรรมดานะ คือมันดีงามมากๆ แต่ว่าแมตช์เจอทาจิเนี่ยโดนซาอุยิงมาแล้วเสียความมั่นใจหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยครับโค้ชอิสระศรีทะโรก็ได้สร้างสถิติใหม่กับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับในการชนะ อิรัก แล้วก็ ในการชนะอิรักในรอบหลายสิบปี แล้วก็ มีผู้เล่นติดทีมชาติคนใหม่ที่เป็นลูกครึ่ง อย่างเอราวันไกเนเย่นะ ลงนัดแรกครับ แอสซิสต์เนี่ยครับวาลิชูทองนะคือลงนัดแรกคือแอสซิสต์เลยครับ มีส่วนมีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็ วาลิชูทองมือแอสซิสต์นะ ทั้งยิงทั้งจ่ายในนัดแรกของฟุตบอล ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึกชิงแชมป์เอเชียคัดไปโอลิมปิกนะ วาลิชชูทองทั้งยิงทั้งจ่ายครับ ซึ่งมันไม่ซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนที่เป็น ทีมชาติไทยยุคที่ผ่านมาเนี่ยทำได้นะ คือทั้งยิงทั้งจ่ายนี่มันโอเวอร์มากๆคือมันมันเป็นสถิติที่ดีงามมากๆนะ สุดยอดมากๆครับ แล้วก็ เขายิงนะครับได้แอสซิสต์จาก เอราวันไกเย่งัดบอลมาเขาก็ชาร์จเข้าไปง่ายๆ ยิงคล้ายๆอองลีนะในลูกแรกแล้วก็ไปอยู่ที่มุมธงครับ เปิดลูกมุมมาแล้วก็ทำให้ ธีรศักดิ์เผยพิมายโหม่งเข้าไปครับ คือมันเป็นงานมันเป็นการประสานงานที่ดีมากๆ ถึงแม้นะสุดท้ายเราจะแพ้รวดนะครับ เราชนะอิรักแต่ว่านัดที่เหลือเนี่ยเราแพ้หมดเลย ก็ก็ก็ไม่เป็น ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราได้ทำลายสถิติที่ เราไม่เคยทำได้มาก่อนนะในสถิติที่เราชนะอิรัก แล้วก็มีผู้เล่นใหม่ติดทีมชาติครั้งแรกนะ อย่างเอราวันกาเนเย่เนี่ยลงปุ๊บแอสซิสต์ปั๊บ แล้วก็มีวาลิชชูทองทั้งยิงทั้งจ่ายในแมตช์เดียวนะ ซึ่งมันเป็นสถิติที่ยากครับที่จะมีคนมาทำลาย อย่างน้อยนะครับโค้ชอิสระซิโลถึงแม้จะผลลัพธ์ ในนัดสุดท้ายอาจจะไม่ค่อย ตาม สิ่งที่แฟนบอลไทยเนี่ยคิดไว้นะแต่ว่า โค้ชอิสระก็ได้สร้างสถิติให้กับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้นะ ในการคุมทีมครั้งนี้ถึงแม้ว่า ผลสรุปโดยรวมจะ ไม่ตรงตามเป้าก็ตามแต่ว่า อย่างน้อยโค้ชอิสระก็ ฝากฝังสถิติดีๆให้กับคนไทยได้ได้ดีใจนะ ในนัดแรกก็ ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับทำให้เรตติ้งของของฟุตบอลไทยเนี่ยก็ดีขึ้นมาในในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงครับโค้ชอิสระซี แต่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงโค้ชอิสระศรีทะโลเนี่ย จะได้คุมต่อไหมเนี่ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมอยาก ให้กำลังใจนะครับให้อย่างน้อยโค้ชอิสระก็สามารถสร้างสถิติใหม่ให้กับทีมชาติไทย ได้นะครับเป็นสถิติที่ ยากที่จะทำลายครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ